กลับมาชมคู่เอกของรายการกันเลยนะครับ ขวัญพิชิต 13 เหรียญเอ็กซ์เพรสครับป้องกันแชมป์ WBO Oriental นะครับรุ่นฟลายเวทพบกับริชาร์ด Rosales ครับนักชกฟิลิปปินส์
ครับ Kwanpichit ครับเป็นนักชกจากอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ปัจจุบันอายุ 35 ปีนะครับ ก็เคยเป็นอดีตแชมป์มวยไทย 108 ปอนด์112 ปอนด์ของราชดำเนินนะครับปะทะกับนักมวยแถวหน้ามาโชคชนครับทั้งธงชัยตอศิลาชัยฉัตรชัยน้อยสิทธิ์เบญจมะพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยนะครับ แล้วก็เคยเดินทางไปชกที่ มาเก๊านะครับเจอกับซูชิหมิงก็ต่อยกันแบบดูเดือดเลือดพล่านเลยนะซูชิหมิงนี่ตาปิดเลยนะ
ครับ ฮะ
ก็แพ้มานะครับแต่ก็ถือว่าเป็นแพ้แบบประทับใจนะครับ ส่วน นักชกฟิลิปปินส์เชิญคุณสาชัยครับ
ก็สำหรับริชาร์ด Rosales ไม่เคยมาชกเมืองไทยโอ้โหนี่ครับแหมจะดูอันตรายเลยทีเดียวนะครับไม่เคยเดินทางมาชกเมืองไทยมาก่อนนะครับอายุ 23 ปีครับเกิดที่เมืองโบฮอลนะครับ ถือว่าเป็นนักมวยที่อันตรายรายหนึ่งนะครับ โอ้โหสถิติการชกของเขานี่ก็ใช้ได้เลยนะครับผ่านการชกมาในชนะ 11 แพ้ 3 นะครับเสมอ 2 มาเมืองไทยครั้งแรกครับแล้วก็ นี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่อันตรายไฟล่าสุดชนะน็อกมาด้วยนะครับชนะน็อกเลโมราโนมาในยกที่ 9 ครับ
มาดูกันบนเวทีนะครับ นักมวยฟิลิปปินส์รายนี้เขาบอก แกร่งด้วยนะ มาดูว่าสถิติการชกก็ใช้ได้เลยทีเดียว ขวัญพิชิตนี่เป็นมวยที่ ต้องยอมรับว่าอึดมากๆเลย
ครับ
คุณสมชายนิติวรรณกูลนะครับวันนี้มาด้วยนะมาด้วยนะนี่เจ้าของ13เหรียญมาด้วย
ซ้อม13เหรียญพระราม 9นะครับซ้อมกับยอดมวยนะครับแสงมณี แสงมณีก็ซ้อมให้กับขวัญพิชิตนะครับ เป็นคู่ลงนวม เป้าหมายอีกภาคหนึ่งของขวัญพิชิตก็คือการได้รับโอกาสชิงแชมป์ WBO 112 ปอนด์
แชมป์โลก
ชูเชมิงรออยู่
ก็มีโอกาสสูงแล้วครับเพราะว่าเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์1ซูซิหมิงเราเบอร์2นะฮะ
ครับ ครับ
รอชิงแชมป์โลกที่ว่าง
เป็นมวยที่ต้องยอมรับว่าชกนี่
เนี่ย
<laughs> ชกวัดดวงเลยนะครับ วันนี้รางวัลที่มอบให้โอ้อาชีพมาเยอะเลยทีเดียว นี่แหละครับวันนี้ทาง ศึก M150 พิชิตโลกวันทรงชัยนะครับของ โปรโมเตอร์มหาชนนะครับดร.ทรงชัยรัตนสุบรรณแล้วก็โปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยม6ปีซ้อนของกรมวยโลกนะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณ
ครับนี่เป็นยกแรกนะครับ ขวัญพิชิตหรือว่าเจ้าจุกหรือว่าไอหมัดพลังช้างครับ ยังต่อยแบบรัดกุมนะครับกระดูกชั่วโมงบินนั้นโอ้โหเก่ากึกเลยนะครับรายนี้ รอโอกาสทองอีกครั้งเลยนะครับในห้างเสือมาแล้ว
รางวัลมาแล้ว
ครับมาเลยมา
อ้าว
11 ตัว
เลย
3,000 นะครับ
3,000 เลยครับน็อกได้ครับขวัญพิชิต
รับไปเลยนะครับ กำลังใจให้กับเด็กไทย
ฉายานี่เยอะนะครับขวัญพิชิตไอหมัดพลังช้างมันนี่ปาเกียวจูเนียร์ ปาเกียวน้อยไม่ได้ปาเกียว
ปาเกียวเห็นยังตกใจเลยนะ
ฮะ
เอ๊ะทำไมหน้าเหมือนผมจังเลย
ที่มาเก๊านี่โอ้โหปาเกียวตกใจเป็นข่าวไปทั่วโลกเลยนะครับ
ใช่ครับดังสนั่นโลกเลยนะครับขวัญพิชิตของเรา
อ้าว
ว่าหน้าตา
เสือมาแล้วนะเสือมาแล้วนะ
มาแล้วครับ
แล้วก็ร้านมีชัยกรุ๊ปนี่มีอีก 3,000 ด้วยดำรงชัยห้างทองบางใหญ่อีก 5,000 นะน็อกนะ
อ้าวน็อกให้ได้ครับเจ้าจุกเจ้าจุก ปลายยกครับปลายยกเบียดเบียดโอ้โห ฮุกซ้ายแลกกัน หวาดเสียวนะครับแลกอีกแล้วครับ หมดยกครับหมดยก
กลับมาชมภาพช้ากันนะครับยกแรกนี่น่ากลัวทีเดียวนะครับริชาร์ด Rosales ออกหมัดแต่ละหมัดแต่ขวัญพิชิตครับไม่มีหมัดเคลี้ยงเลยนะครับ ดูครับ Rosales ต่อยคล่อมไปนี่โอ้โหจะโดนฮุกซ้ายเหมือนกัน มานี่ดูครับดึงหลบโอ้โหดู
มีแลบลิ้นด้วยนะแลบลิ้นด้วยนะ
มันครับ
เอาละครับขอบคุณครับโอสถภาขึ้น150นะครับถ้วยทองโอสถยาหม่องตราถ้วยทองประกันชีวิต AA ครับลีโอเมดิคอลเสือดาวฮีโร่ไมซินเสือ11ตัวสมเกาหลีบลายวูดพัดลมแอคคอร์ดแล้วก็เมืองไทยประกันชีวิตครับขอบคุณครับ
มาเสียงตะโกนใจเย็นๆใจเย็นๆกันครับ ขวัญพิชิตนี่ไม่ต้องรีบมากครับน่ากลัวครับ Rosales โอ้โหนี่ครับ วันนี้รัดกุมมาก
มาบนเวทีนะครับ ศึก M150 ที่โลกวันทรงชัยขวัญพิชิตนะครับ กับนักมวยชาวฟิลิปปินส์ผู้ท้าชิงรายนี้ริชาร์ด Rosales
วันนี้รัดกุมเหลือเกินครับโอ้โหนี่บวกเลยโอ้โห ต่อยได้ใจแฟนๆครับขวัญพิชิต ไอ้หมัดพระโอ้โหนี่ครับ มาแต่ Rosales นี่หมัดชุดเขาใช้ได้นะครับ
เป็นมวยดูแลอายุน้อยกว่าแน่นอนนะเพราะขวัญพิชิตนี่เลข3ขึ้นไปแล้วนะครับโอ้แลกเลย โอ้โห เป็นนักมวยที่ยืนยาวนะครับขวัญพิชิต
ขวัญพิชิตนี่พลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมทองก็รออยู่นะครับตอนนี้คุณโอปริยากรนะครับน้องชายดร.ศิลภพนะครับก็กำลังประสานงานอยู่นะครับในการที่จะชิงแชมป์ว่างนะครับรอยตาด้า ไอ้
ฮวนเอสตราด้านะครับ
ฮุนเนด้านี่
สละแชมป์นะครับมีโอกาสสูงครับ
ครับ
แชมป์โลก WBO นะครับชาวเม็กซิกัน สลามเมื่อไหร่นี่ขวัญพิชิตชิงกับซูซิมิงเลยครับ
ครับก็ดูครับว่าศึกนี้จะเกิดขึ้นที่ จีนหรือมาเก๊าหรือที่เมืองไทยนะครับติดตามนะครับติดตามข่าว
ฮะ หรืออาจจะไปต่อยอเมริกาก็ได้นะ
ทาง ใช่ครับ
เป็นไปได้ทั้งหมดแหละครับเพราะว่าซูซิมิงตอนนี้ก็ชกอเมริกาแล้ว
แต่วันนี้ต้องผ่านให้ได้นะครับขวัญพิชิตครับ ครูปุ๋ยครับสุเทพนครอยู่ด้านล่างครับกำกับอย่างหนักเลยนะครับ วันนี้ทีมงาน13เหรียญนะครับคุณสายันกันเจียกอยู่ที่มุมด้วยนะครับ
มาเพียบ มาไหมมาไหม
มาด้วยครับคุณสายันกันเจียก
มาวันนี้มากันครบครับ13 เหรียญเพราะว่าเจอไฟอันตรายนะครับ ริชาร์ด Rosales ไม่เคยมาเมืองไทยครับ เพราะนั้นเราไม่รู้ว่าฝีมือเขาเป็นยังไงครับ ประมาทไม่ได้
มีสิทธิ์ที่จะนับน็อกทั้งคู่โอ้โห
เอา
หัวขมำไปนิดนึงไม่ได้นะครับพลาดไม่ได้เลยทีเดียว อ้าว คู่นี้เป็นการป้องกันแชมป์นะครับ112 ปอนด์ขององค์กรมวยโลกนะครับ WBO Oriental
โอ้โห Rosales บอกต่อยเข้ามาอีกครับเฉยๆ หมัดพลังช้างเป็นยังไง
ห้ามหมดแรงนะหมดแรงไม่ได้เลยนะครับนักมวยไทยเขาหมดแรงไม่ได้ต้องเดินตลอดขวัญพิชิต
ช่วงปลายครับ แม่ลุ้นกันระทึกนะครับคู่นี้ หมดยกที่2ครับ
ชมภาพช้านะครับมีครับตวัดหมัดเต็มที่เลยนะครับขวัญพิชิต นี่ครับโอ้โหเฉี่ยวไปนิดเดียวครับขวางขวัญพิชิตจะดูครับชาโรซาเลสนี่ตั้งรับ นี่ครับคุณปริยากรดร.ศิริภพนะครับมา
ดร.น็อตด้วยนะครับ วันนี้มาให้กำลังใจกับทีมงานวันทรงชัยนะครับ ดร.ศิลภพรัตนสุบรรณนะครับคุณโอปริยากรรัตนสุบรรณ
แล้วก็วันนี้
วันนี้โอ้โหพี่หมิงครับรางวัลอัดฉีดเยอะเยอะแยะเลย
เยอะเยอะเลยอ่ะ
ครับ
แล้ววันนี้นะครับกำนันสุรศรีเนี่ยศรีอินสุดนะครับนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดนนทบุรีเนี่ยอีก 3,000 ด้วยนะ
แล้วมีสจเล็กเมืองนนท์นะสจสมคิดมากวงนะกาแฟโฟกัส อีก 3,000 บาทนะครับ
โอ้โห
แล้วก็มีร้านมีชัยกรุ๊ปนะครับส่วนรวมของเล่นทุกชนิดนะครับถ้าน็อกก็ 3,000 บาทห้างทองดำรงชัย9บางใหญ่มอบพระเลี่ยมทองมูลค่า 5,000 บาทนะครับดร.ดำรงชัยปานจุ้ยเจริญดีนะครับ
โอ้โหนี่
รางวัลเยอะเลย
หลายหมื่นเลยนะ
โอ้กาแฟวันแมนคอฟฟี่ด้วยนะ
ครับ
คุณบุรชาติชุนสาครนี่ก็อีก
ครับ
3,000 เหมือนกัน
คูณใบเสือได้เป็นตัวด้วย
ใช่เฟื่องทองด้วยนะ
อ้าวโอ้
เครื่องทองสระบุรี 3,000 บาทนะครับ
โอ้โหเป็นหมื่นแล้วครับขวัญพิชิตต้องน็อกให้ได้ แต่ต้องรัดกุมด้วยนะครับนี่แหละครับ แม่รวดเร็วเหลือเกินครับริชาร์ด Rosales สายตาใช้ได้เอาแล้วครับดูความทนทานบวกกันเลยซัดกันเลยครับ
พลาดไม่ได้จริงๆนะครับ เปิดหน้าลอยตานี่มีสิทธิ์ร่วงเลย Rosales นี่ไม่กลัวขวัญพิชิตด้วย วันนี้ดร.ศิรภพรัตนสุบรรณนะครับนี่ท่านนี้ไม่ต้องห่วงเลยคนหนุ่มคนหนุ่มนี่มาลุ้นด้วยขวัญพิชิตโอ้ยแลกเป็นแลกเลยนะครับ
แม่ซ้ายเราเข้านะครับฮุกซ้ายเมื่อสักครู่นี้ แลกอีกแล้วครับแลกแล้วครับเป็นไงเป็นกันแล้วครับ มานี่ปาเกียวจูเนียร์ เดินหน้าลุย เบียดครับ เป็นมวยที่ต่อยดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจทุกไฟนะครับ Kwanpichit
โอ้อ้าว
อ้าว แม่เดินเหมือนจะเดินหนีพี่มิงนะ
ไม่ใช่อ๋อ บางรายนึกว่าบางคนบอกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาไม่ใช่โอ้โหลีลาการชกไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ไม่ใช่
Rosales
ถอยไปตั้งหลักนะครับ
แต่เห็นหน้าปากทางด้าน Kwanpichit อาจจะกลัวเพราะนึกว่าปาเกียว
ต่อยมาต่อยมา
อ้าวท้า ด้วยท้าด้วยท้าด้วย
โอ้ แม่แฟนนี่แหละครับมวยสากลต้องชมอย่างนี้ ชมแบบนี้แล้วแฟนดูลีลาดูลีลาลีลาลีลาแม่นี่แหละครับ Rosales
โอ้โห ค่อยๆเดินรัดกุมเข้ามาครับ Kwanpichit ปาเกียวจูเนียร์ครับ แม่ตัดลำตัวแล้ว ปลายยกมุดเข้าไปอีก โรซเลส
นี่แหละครับ มวยที่จัดไว้นะครับ ปริยากรรัตนสุบรรณนะครับโปรโมเตอร์องค์กรมวยโลกยอดเยี่ยมถึง6 ปีซ้อนจัดอย่างนี้นำวัดดูโหมดยกก่อนเดี๋ยวกลับมา
ชมภาพช้านะครับโอ้โหแลกกันมันสนุกจริงๆครับ Kwanpichit เดินเข้าไปรัวหมัดครับจากด้าน Rosales ก็ทิ้งหมัดบวกเหมือนกันครับมีโดนเหมือนกัน นี่ Rosales ก็โดนนะครับจังหวะนี้ ดูครับโอ้โหแลกกัน ใส่กันไม่ยั้งครับ ยังไม่มีทีท่าเลยครับว่าใครจะไป
นี่เป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับ ขอบคุณยาดมป้อยเซียนครับกาแฟวันแมนคอฟฟี่ท่อน้ำไทยยาบำรุงร่างกายตาพญานาคฟอร์เรนเจอร์ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหลียงเซินใบห่อยาขมใบห่อบริษัทแสงไทยเซฟทีคัทกาแฟโฟกัสโดยสจสมคิดมากวงสจเล็กเมืองนนท์นะครับบริษัทเกตวีเอ็นเตอร์ไพรส์โรงงานผลิตอุปกรณ์มวย S1 จิรภาเซรามิกไพทาราดากอนไทเกอร์แล้วก็เวียมพัฒนะครับ
มาลุ้นต่อยก4นะครับศึก M150 พิชิตโลกวันทรงชัย วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าแฟน เยอะมากๆนะครับที่เซ็นทรัลเวสเกตที่นี่ โอ้โหดูยันนู่นเลยชั้น3เลยนะครับแน่นขนาดไปหมดนะครับโอ้แน่นมาก
แน่นเลยแน่นเลยแน่นเลย อากาศเย็นสบายนะครับชกมวยในห้างสรรพสินค้าใหญ่โตเลยนะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
นี่ครับมาภาพแพ้ได้เห็นนะครับโอ้โหแฟน
มาลุ้น
ดูครับ
มวยเต็มไปหมดเลยครับ
แน่นเลยครับทุกชั้นนะครับ
โอ้โห
โฟกัสมาด้วยนะสมคิดมากวงนะนี่สจสมคิดมากวงโฟกัสมาด้วยกาแฟโฟกัส
อาชีพด้วยนะสจเล็กบางนนท์เนี่ย 3,000 บาทนะครับ ตอนนี้มีดาวรุ่งพุ่งแรงก็คือปานเพชรเล็กสจเล็กเมืองนนท์ต่อยในศึกวันทรงชัย
เรื่องสัก นะ อ๋อ
กำลังแรงกำลังแรง
อ้าว
แหมแต่ Rosales ยังเข้าคล่องว่องไวครับ เข้าออกไวแต่ Kwanpichit เราก็ยกการ์ดสูงตลอดนะครับไม่ประมาท
แม่
โอ้โหอัปเปอร์คัตแหมเดินเข้าไปรับอัปเปอร์คัตฮะ
ครับ
ดูแลน่ากลัวจริงๆนะครับพลาดไม่ได้เลยขวัญพิชิต โอ้โหบวกเลยนะครับไม่มีลบอ้าว
โอ้
Rosales โดนเข้าไปเปะแล้วเปะเอาโดนไส้หมัดนึงโอ้โห
โอ้ยหนีอีกแล้วพี่หมิงหนีอีกแล้วเดินหนีอีกแล้ว
โอ้โหลีลาการชกนี่เหลือกินเลยนะครับ Rosales
ถอยไปตั้งหลักถอยไปตั้งหลักครับ Kwanpichit จัดเต็มจัดหนักเลยครับยกนี้อ้าวทำอะไรครับ แม่งงๆเหมือนกันครับไม่รู้แกทำอะไร อยู่ๆก็เดินเข้าไปหาครับไม่ชกเราด้วยนะ
ครับ
เดินเข้าไปหาเฉยๆอ่ะ
โอ้โห
Kwanpichit ก็งงเหมือนกัน
Kwanpichit งงไปเลยครับทำอะไรกันเนี่ย เอาเลยครับใส่อีกแล้ว
แม่โอ้โหคู่นี้
ทำท่าว่าแรงอาจจะเริ่มหมดเหมือนกันครับทางด้าน Rosales
ของเรานี่พลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นบทเรียนเหมือนกันถ้าเผื่อว่าพลาดแล้วเนี่ยโอกาสแพ้ได้เหมือนกันโอ้ขวาลำตัวไปหมัดหนึ่งขวัญพิชิต Rosales นี่หัวแรกเลย ปลายยกแล้วนะครับ รางวัลเยอะเลยโอ้โหแรกคนละหมัด
นี่แหละครับ โอ้โห มาบวกแล้ว
แม่
มา
โอ้โหกรรมการสุรัตน์
ลื่นครับลื่น
หมดยกหมดยก
ชมภาพช้าครับความมันของ Kwanpichit กับ Rosales นี่แหละครับโดนคนละทีนี่ Rosales โดนนะครับทำเป็นเก็บอาการครับมา จริงๆเนี่ยโดนมีอาการครับดูฮุกซ้ายนี่จังหวะนี้ครับนี่แหละครับบวกคืนเหมือนกันครับทางด้าน Rosales มาที่แฟนมวยแน่นขนาดเต็มห้างไปหมดแล้วครับ
ครับขอบคุณครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำเห็ดสกัดสูตรต้นตำรับตามัดรูมพัดกล่องเขียวขวดใสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากน้ำมันจมูกข้าวผสมน้ำมันรำข้าวและน้ำมันจมูกข้าวสาลีตายูนิไลท์นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตา VM Plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาลูทีนพัทเพื่อดวงตาคู่สำคัญของคุณโครงการเมืองใหม่ในเมืองไทยในจีนครับหรือ Thailand City ครับขอบคุณครับ
มาลุ้นต่อยก5นี่เลยครับ M150 พิชิตโลกวันทรงชัย ขวัญพิชิตนะครับแชมป์กับ Rosales ผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์นะครับรางวัลเยอะเลยทีเดียวคุณบุริชาติชุนสาครนะครับรายนี้จากกาแฟวันแมนคอฟฟี่ก็มาอัดฉีดด้วย เหมือนกับสจเล็กนะครับสจเล็กเมืองนนท์ก็อัดฉีดด้วยเหมือนกัน
สจเล่นนี่กาแฟโฟกัสนะครับ
ครับ
3,000 บาท ลุยเหมือนเดิมครับ Kwanpichit โชว์เอาใจผู้ชมด้วยครับวันนี้คนแน่นเลยนะครับ
โอ้โห
เดินหนีอีกแล้วเดินหนีอีกแล้วหันข้างหนี
อ้าว
แต่เขาก็ยังสู้นะครับ
เบียดติดตลอดมาของเรานี่ เข้าใกล้ลำตัวสองหมัดเล่นลำตัวก่อนเอา Rosales ปิดป้องมาต่อย เชื้อเชิญให้ต่อยด้วย
โอ้โหเป็นชุดแล้ว เนี่ยครับ จังหวะนี่ยิงขวา ยกการ์ดกันไว้ครับ Rosales ขวัญพิชิตตัดลำตัวปลดการ์ด Rosales โต้กลับมาโอ้โหฮุกซ้ายครับ
โอ้โอ้โอ้
โดนเข้าไปแล้ว แม่มีอาการเหมือนกันครับโรซาเลส
วันนี้ของจริงเลยคุณสันทชัยนี่คุณนนท์เอ้า
ใช่ครับต้องเจอของจริงครับเพราะว่าเดี๋ยวไฟต่อไปนี่มีโอกาสเจอซูซิหมิงนะครับ Kwanpichit
ครับ
ต้องเจอหนักๆแบบนี้นะครับ
โอ้โห
โอ้ยซ้ายลำตัวซ้ายลำตัว
แม่
นี่
นี่แหละครับ
อาจารย์ปุ๋ยนี่เทรนเนอร์อยู่นี่ยืนบอกเดินติดตลอด
คุณสมชาย13 เหรียญครับลุ้นอยู่ที่หน้าเวที
มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
ดูอยู่ในค่ายนะครับอยู่ที่ค่ายพระราม 9คุมแสงมณีซ้อมด้วยนะครับแล้วก็ดูมวยไปด้วย
อ้าว แสงมณีต่อยรายการวันทรงชัยวันทรงชัย
ใช่ครับ 14นะครับเจอธนนชัยนะครับแสงมณี
โอ้โหคู่นี้ วิ่งแตกวิ่งแตกเหมือนเดิม
โอ้โห
แลกหมัด
แม่ ปล่อยใกล้ๆ
อะไรกันเนี่ยนี่เลยครับโอ้โหมวยอย่างนี้นะครับเนี่ย
โอ้โห
นี่เลยครับ M150 พิชิตโลกวันทรงชัยต่อยกันอย่างนี้เลยทีเดียว
แม
สุดยอดนะครับสุดยอด
่
โอ้โหลุ้นใจหายใจคว่ำนะครับท่านผู้ชม
นี่แหละครับโปรโมเตอร์มหาชนของเรานะครับคุณทรงชัยสร้างแชมป์โลกมาแล้วเป็น10 คนเลยทีเดียวนะครับของสภามวยโลก WBA WBC สร้างมาหมด
โอ้ ลงแล้วครับ โอ้โห ลุกไป Rosales โดนนับแล้ว เอาละครับ นาทีทองโอ้โห
โอ้หมดยกก่อนครับ
แม่ มาชมภาพช้านะครับโอ้โหหล่นยังไงครับ Rosales หล่นยังไงเดี๋ยวดูนะครับโยกเข้าไปครับนี่แหละครับหาจังหวะก่อนแล้วนี่แหละครับยิงซ้าย แหมนี่แลกกันมันตลอดครับโอ้โหที่จังหวะนี้ครับโอ้ยหล่นเลยครับนี่แหละครับพลังหมัดของ Kwanpichit ครับ มีอาชีพนะครับเซ็งเซ็งอิ้วนะครับเซ็งซิมอิ้วครับ 3,000บาท
นี่แหละครับสมฉายาหมัดพลังช้างครับ Kwanpichit โอ้โหคนนี้แน่นเลยนะครับทุกชั้นเลยนะครับวันนี้ ชมมหกรรมมวยโลกนะครับศึกM110พิชิตโลกวันทรงชัยนะครับ
ครับ
มันเหลือเกินมวยขอบคุณก็โอสถสภาเครื่องดื่ม150นะครับถ้วยทองโอสถยาหม่องตราถ้วยทองประกันชีวิต AAA ลีโอเมดิคอลเสือดาวฮีโร่ไมซินเสือ11ตัวสมเกาหลีไบรวูดพัดลมแอคคอร์ดและก็เมืองไทยประกันชีวิตครับ
สุดๆเลยทีเดียววันนี้นะครับก็ถ้าของเราชนะนี่ทางดร.ดำรงชัยนี่จะค่านี่ขึ้นไปมอบม้าทองคำให้ด้วยนะ
ครับ
ม้าทองคำนี่
วันนี้เรียกว่ารางวัลอัดฉีดแสงความพิชิตนี่โอ้เยอะแยะหลายหมื่นเลยนะครับ วันนี้เราได้นับไปหนึ่งนับไปนะครับยก
ครับ
อ้าว
5ขวาตรงครับเข้าเต็มๆเลยครับ
โอ้โหวันนี้ต้องยอมรับต่อยและสุดยอดจริงๆเลยนะครับคู่นี้ Rosales ไม่กลัวด้วยนะขนาดโดนเต็มๆหมัดนะ อย่าประมาทนะครับทาง Kwanpichit ห้ามประมาทเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโปรโมเตอร์มหาชนทรงชัยรัตนสุบรรณของเราเนี่ยนะครับในการสร้างมวยนี่มีแผนมีระบบระเบียบจนกระทั่งมีแชมป์โลกหลักๆถึง10 คนเลยนะครับ
ใช่ครับตั้งแต่ยุคของสามารถนู่นเลยครับ เมืองชัยแสนเอาละครับบนเวทียก6 ใส่แล้วครับใส่กันอีกแล้วใส่กันอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห เมื่อสักครู่นี้เหมือนจะคีบนะครับเหมือนจะคีบเอ้า
ไม่ อย่าเพิ่งโอ้ อวดชาวเซ็นทรัลเวสเกตเลยนะโอ้โหวันนี้ดูล้นหลามนะครับ3ชั้นเลยเดียวล่าง2 3เลยโอ้โหแน่นขนาดไปหมด
ข้างบนไม่มีที่ยืนแล้วนะฮะ
โอ้โห
แย่งกันดูแล้ว
แล้วดูมวยอย่างนี้มันพยาค่ะมันพยา
โอ้โห ชุดนี้ครับ
ลุกไม่ลุกครับ
ลำตัวด้วย
โอ้ย ดูแล้วไม่น่าลุกนะ
ลุกไหม รอดไหมครับไม่รอดแล้วครับ
ไม่ลุกครับ เรียบร้อย
โอ้โห นี่แหละครับปาเกียวเมืองไทย แมนนี่ปาเกียวจูเนียร์
ไอ้หมัดพลังช้างครับโอ้โหวันนี้มาโหดเหลือเกินครับ
โอ้โห
ทีมงาน13เหรียญชัยโยแล้วครับคุณสมชาย 13เหรียญ
ใจโยหมดครับคุณ
ลุ้นอยู่ที่ค่าย
สมชายคุณสายยางกันเจียกนี่โอ้โห
โอ้โห ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับภาพช้าครับ
ฮะ
นี่ครับลุยลุย จัดเต็มจัดหนักครับ
โอ้ยลำตัวฮะคุณสุนนท์
ลำตัวลำตัว
ทนไม่ได้ครับ
โดนลำตัวนะครับ
แถวชายโครงนี่เลยเอ้าเนี่ย ใส่โอ้โห
นี่ครับจุกครับโอ้โหหายใจไม่ทันนะครับมันจุกเสียดไปหมดครับ
จุกครับจุก พักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา
ขอเชิญคุณเศรษฐภพครับขอเชิญ
มาดูไฮไลท์นะครับโอ้โหนี่ครับลงไปด้วยพลังหมัดพลังช้างนะครับ ดูนะครับจังหวะของ Kwanpichit นี่แหละครับ นี่เป็น
ลูกนี้ลูกนับยก 5 นับแรกยก5นะครับ
นับแรกยก 5โดนคางนะครับ จังหวะน้องนี่เป็นตัดลำตัว ดูครับ
นี่นะครับยกน็อกยกนี้นะครับยก6ตัวใส่กันเลยนะครับใครดีใครอยู่เลยครับเขาก็อยากจะน็อกเรานะเพราะเขาโดนนับยก5นะครับยกนี้เขาก็ตั้งใจจะเก็บ
ฮะ
Kwanpichit ให้ได้นะครับ
แต่ดูครับลำตัวนี่แหละครับ ทนไม่ไหวจริงๆครับโดนก็ที่ชายโครง ดูนะครับจังหวะนี้โอ้โหสุดทวบเลยครับ Rosales ไปบนเวทีครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับต้องยอมรับว่าการชกของคู่นี้นะครับวันนี้สุดยอดจริงๆนะครับ ในรุ่นฟลายเวทนะครับของ WBO Oriental ในรุ่นนี้นะครับ112 ปอนด์แล้วก็ผู้ชนะวันนี้ก็คือ Kwanpichit นะครับ13เหรียญเอ็กเพรสวันนี้นะครับโปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยมขององค์กรมวยโลก6ปีซ้อนคุณปริยากรรัตนสุบรรณดร.ศิรภพรัตนสุบรรณคุณสุกิจเทพวรรณ แล้วก็คุณปริศนาวงศ์สิริมาถึงแล้วนะครับวันนี้ก็แล้วก็ขอเรียนเชิญท่านดร.พันยศอัครามรพงศ์ด้วยครับขอเรียนเชิญอยู่ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับแล้วก็พลเอกสุริยะฉัตรด้วยครับเชิญด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยนี่เลยครับโอ้ต่อยและสุดยอดนะครับนี่เลยครับ สมเลยทีเดียวว่ายี่ห้อของวันทรงชัยนี่สุดๆจริงๆโปรโมเตอร์หญิงยอดเยี่ยมขององค์กรมวยโลก6ปีซ้อนๆนะครับคุณปริยากรรัตนสุบรรณวันนี้ก็ปลื้มใจนะครับพอใจมากเลยนี่เลยครับจะเป็นแชมป์โลกใหญ่แน่นอนนะครับในนามของ Kwanpichit 13 เหรียญเอ็กเพรสวันนี้นะครับโอ้โหสุดๆจริงๆ แล้ววันนี้นะครับผู้ที่จะมอบรางวัลเดี๋ยวด้านล่างใช่ไหมครับด้านล่างเลยทีเดียวตอนนี้ไปโฆษณาก่อนนะครับ